เรื่องลูกกตัญญู
แม่ครับ พรุ่งนี้ต้องไปตรวจเลือดที่แลบนะครับ
จ้าแม่หาผลแลบอันเก่าก่อน เอแม่จำไม่ได้ว่าเก็บไว้ตรงไหนจะได้เอาไปเปรียบเทียบกัน
ไม่ต้องหาหรอกครับแม่ สมัยนี้มีระบบ Blood Cloud System ช่วยเก็บผลแลบให้แม่ และยังมีกราฟเปรียบเทียบผลใหม่ผลเก่าให้แม่ด้วย
ไอ้หนูเขาทำแบบนั้นเขาจะเอาเงินเราเพิ่มละสิแม่ไม่เอาหรอกเสียดายตังค์เงินทองสมัยเนี้ยยิ่งหายากอยู่
แม่ก็ช่างคิดเนาะไม่เสียเงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ เป็นบริการเพิ่มของแลบในยุคนี้ที่ทันสมัยขึ้นครับแม่
เอาหรออืมอืมอืมดีดีดีพรุ่งนี้ไปกับแม่เวลาเขาอธิบายผลเอาปากกาสมุดไปจดด้วยนะแม่จำไม่เคยครบสักทีอธิบายดีมากยาวมากแม่ลืม
ไม่ต้องจดแล้วแม่ เดี๋ยวนี้เขาบันทึกเป็นคลิปวิดีโอกันแล้วครับ แม่เปิดดูจากมือถือแม่เหมือนเล่นไลน์กับเพื่อนนั่นแหละ
ไอ้หนูเอ็งแน่ใจนะว่าจริง
แน่ใจครับแม่ หนูถามมาแล้ว แต่มีเฉพาะแลบตรวจเลือดที่ใช้ระบบนี้เท่านั้นครับ ถึงจะมีบริการเสริมแบบนี้ครับแม่
อืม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 โอเคโอเคโอเคพรุ่งนี้พาแม่ไปแล้วกัน ก่อนตรวจเลือดครั้งต่อไปถามหาระบบ Blood Cloud System เท่านั้นใกล้บ้านคุณ